ยินดีต้อนรับสู่ ช่องนิยายเสียง ทิพย์ทิวาโนเวล
โซ่รักแสนกล บทประพันธ์ ทิพย์ทิวา บทที่ 12 ร่วมชีวิต เฮ้อ ถึงสักที เหนื่อยชะมัด จะติดอะไรนักหนาก็ไม่รู้ โสรยาบ่นพึมพำถึงการจราจรอันติดขัดของเมืองหลวง ขณะลงจากรถแท็กซี่หน้าคอนโด แล้วเดินด้วยท่าทางอ่อนเพลียไปยังลิฟต์ ตั้งใจว่าถึงห้องแล้วจะหลับให้สมใจ เพราะวันนี้เธอต้องตื่นแต่เช้า เพื่อไปสนามบินให้ทันเวลา พอถึงกรุงเทพ ก็เร่งรีบไปทำงานต่อ แถมงานก็ยุ่งมาตั้งแต่เช้า เนื่องจากเมื่อวานไม่ได้ทำงาน1วัน ก็เลยเหลืองานหลายอย่างค้างไว้ให้จัดการในวันนี้ หญิงสาวขึ้นมาถึงหน้าห้องของตัวเอง ก็ควานหากุญแจเพื่อไขประตูห้อง ก่อนจะบ่นกระปอดกระแปด อยู่ไหนเนี่ย เธอหงุดหงิดกับข้าวของมากมายในกระเป๋าถือ ทำให้ค้นกุญแจไม่เจอสักที ก็จะถอนใจยาว เมื่อหยิบมันขึ้นมาได้ เฮ้อ กว่าจะเจอ ตกใจหมด นึกว่าทำหายไปไหน มือเรียวไขกุญแจห้อง แต่พอเปิดเข้าไป เธอถึงกับผงะ กับกลิ่นหอมของอาหารที่โชยออกมาจากครัว เฮ้ย ไอ้หวัน แกมาเซอร์ไพรส์ฉันเหรอ หญิงสาวยิ้มกว้างด้วยความดีใจ เพราะตอนที่ดาหวันอยู่จะได้กลิ่นอาหารแบบนี้ทุกครั้งหลังกลับจากทำงาน เธอรีบวางกระเป๋าถือแล้ววิ่งเข้าไปในห้องครัวทันที แต่ภาพที่เห็นทำให้เธอต้องยืนทื่ออยู่กับที่ กลับมาแล้วเหรอ เสียงถามจากชายหนุ่มร่างใหญ่ที่กำลังทำอาหารหอมฟุ้งอยู่ในครัว เอ่ยถามทั้งที่ไม่ได้หันมามองด้วยซ้ำ กลับมาแล้ว คุณเองเหรอ ก็ผมสิ ลืมไปแล้วเหรอว่าผมเป็นสามีคุณ ต่อไปผมก็จะอยู่กับคุณที่นี่ เขาหันมาแล้วย้ำถึงข้อตกลงอีกครั้ง อ้าว คุณไม่ได้อยู่ อยู่ห้องโน้นเหรอ เธอหมายถึงห้องฝั่งตรงข้าม เพราะคิดว่าเขาคงใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่ห้องโน้นกับนายแพทย์รูปหล่อนั่น แล้วเอาข้าวของมาเก็บไว้ในห้องของเธอ เผื่อว่าพ่อแม่ของเขาอาจจะมาเยี่ยมเยือนเท่านั้น ห้องนี้ผมช่วยคุณแชร์ค่าห้องแล้วนี่ มันก็ต้องเป็นของผมครึ่งหนึ่ง ทำไมผมจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ล่ะ อ้าว ก็ฉันคิดว่าคุณอยากอยู่กับ คนรักของคุณน่ะ หญิงสาวเอ่ยออกมาไม่เต็มเสียงนัก ใบหน้าหล่อเหลาหันมาจ้องหน้าเธอนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนว่า แน่นอน ผมก็ต้องอยากอยู่กับคนรักของผมอยู่แล้ว เขายิ้มมุมปากทำราวกับว่าเธอเป็นเด็กน้อยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเอาเสียเลย ส่วนดวงตาวิบวับนั่นทำให้คนถามต้องรีบหลบสายตาโดยไม่รู้ตัว ไปกินข้าวกันเถอะ ผมทำเสร็จแล้ว เขาชวนพลางหันไปหยิบจานอาหาร ทำเผื่อฉันด้วยเหรอ โสรยาก้มมองสปาเกตตี้หอยลายสองจานที่เขาถืออยู่ ใช่ เขาว่าอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ก็เลยทำไว้เผื่อคุณด้วย มากินด้วยกันสิ พูดพลางเดินนำไปยังโต๊ะรับประทานอาหาร เธอไม่อยากเชื่อว่า ชายหนุ่มที่ดูดีทุกระเบียดนิ้วอย่างเขาจะทำอาหารเป็นด้วย แต่ก็อดนึกเสียดายไม่ได้ว่า เขาไม่น่าจะเกิดมาเป็นเกย์เลย หากเขาเป็นผู้ชายเต็มร้อย เธอคงจะให้เขาเป็นลูกเขยแม่ตัวจริง ไม่ใช่ให้เป็นลูกเขยอุปโลกเช่นนี้ เฮ้อ ถ้าเป็นผู้ชาย100%ก็คงไม่ถึงมือแกหรอกวะไอ้โซ่ คิดแล้วก็ทำหน้าละเหี่ย ถอนหายใจทำไม ไม่อยากกินหรอ เสียงทุ้มถามขึ้น เมื่อเห็นเธอเอาแต่นั่งมองอาหารตรงหน้า และเผลอถอนใจขึ้นมา เปล่า แค่จะบอกว่าคุณทำอาหารได้น่ากินกว่าฉันอีก รีบแก้ตัวตะกุกตะกัก คุณทำอาหารไม่เป็นเหรอ ก็ไม่ถึงขั้นนั้นหรอก พอทำได้บ้างล่ะ แต่ปกติหวานจะเป็นคนทำ ฉันก็เลยทำไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ ทำเป็นแต่อาหารง่ายๆ เธออ้อมแอมตอบ พลางตักอาหารเข้าปากแล้วเอ่ยชม อร่อยด้วยสิ แฟนคุณโชคดีจัง ที่คุณทำอาหารเป็น ส่วนฉัน ถ้ามีใครเอาไปเป็นแฟนจริงๆ คงโชคร้ายหน่อย นั่นน่ะสิ พัฒนาตอบยิ้มยิ้ม เมื่อคิดว่าคนโชคร้ายที่เธอเอ่ยถึง ก็คือตัวเขาเองนี่แหละ แต่พอเงยหน้าขึ้นไปมองคนตรงข้าม ก็สบกับดวงตาเขียวปัดที่มองออกมาอย่างเคืองๆ หลอกด่าฉันเหรอ เปล่าสักหน่อย ผมแค่ทำหน้าที่ผู้ฟังที่ดี และเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณพูดอยู่เท่านั้นเอง เขาตอบพลางใช้ช้อนส้อมพันเส้นสปาเกตตี้ มันต่างกันไหมเนี่ย คนตาเขียวบ่นอุบ เขาอมยิ้มที่เห็นเธอทำหน้ามุ่ย ก่อนจะนั่งกินไปยิ้มไป แล้วการได้มานั่งรับประทานอาหารมื้อเย็น ร่วมกับผู้หญิงประหลาดคนนี้ ก็รื่นรมในหัวใจไม่น้อยเลย หลังจากรับประทานอาหารมื้อเย็นเสร็จลง เธอจึงทำหน้าที่เก็บล้าง ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้ พรุ่งนี้ฉันจะเลี้ยงคุณคืนก็แล้วกัน ด้วยเป็นคนที่มีนิสัยไม่ชอบเอาเปรียบใคร เธอจึงรู้สึกไม่สบายใจนัก ที่จะกินของเขาฟรีๆ โอเค ผมจะรอชิมฝีมือคุณ ว่าแล้วก็เดินออกจากห้องครัวไปนั่งดูโทรทัศน์อยู่บนโซฟา โดยไม่สนใจคิ้วที่เลิกขึ้นน้อยๆของคนอยากเลี้ยง เมื่อได้ยินเขาว่าจะรอชิมฝีมือเธอ นั่นหมายถึงเขาคาดหวังว่าเธอจะทำอาหารให้กินเป็นแน่แท้ แต่สำหรับโสรยาแล้ว การทำอาหารคือการสิ้นเปลืองเวลาโดยใช่เหตุ เธอวางแผนที่จะซื้ออาหารจากภัตตาคารชื่อดังมาเลี้ยงเขาต่างหาก หญิงสาวล้างจานเสร็จก็เดินออกจากห้องครัว เห็นเขานั่งดูโทรทัศน์ จึงหยิบกระเป๋าถือบนโซฟา ฉันไปนอนก่อนล่ะ เชิญคุณตามสบายเลย มือเรียวปิดปากที่กำลังหาววอด แล้วเดินเข้าห้องไปโดยไม่สนใจเขาอีก เพราะในเวลานี้เธออยากอาบน้ำแล้วนอนหลับให้เต็มตื่น มากกว่าจะอยู่เสวนากับใคร อ้าว เข้าห้องไปเฉยเลย ไม่คิดจะนั่งคุยกันหน่อยหรือยังไง อุตส่าห์นั่งรอ ชายหนุ่มกดปุ่มปิดโทรทัศน์ ก่อนจะวางรีโมทคอนโทรลงบนโต๊ะ แล้วเข้าห้องของตัวเองเช่นกัน เขากวาดตามองห้องนอนแคบๆ ซึ่งมีพื้นที่เล็กกว่าห้องนอนที่บ้านของตัวเอง หลายเท่าตัว แล้วทรุดตัวนั่งลงบนเตียงนอน แม้ห้องจะตกแต่งอย่างดี แต่เตียงขนาด3 ฟุตครึ่ง มันไม่เหมาะสักนิดสำหรับผู้ชายตัวใหญ่อย่างเขา ทว่าห้องนอนขนาดนี้ก็คงใช้เตียงใหญ่กว่านี้ไม่ได้ เพราะแค่นี้ก็แทบไม่มีที่เดินอยู่แล้ว ในห้องนอนของเขาจึงมีเพียงเตียงนอนเล็ก ตู้เสื้อผ้าใบเล็ก โต๊ะเครื่องแป้ง และโต๊ะเขียนหนังสือขนาดเล็กเท่านั้น ร่างบอบบางขยับตัวตื่นในยามเช้า เมื่อได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกที่คุ้นเคย มือเรียวป่ายสเปะสปะไปยังหัวเตียง เพื่อกดปุ่มปิดเสียงน่ารำคาญนั่น และตวัดผ้านวมผืนหนาออกจากตัว ก็จะลุกขึ้นอย่างไม่เต็มใจนัก เธอคว้าผ้าเช็ดตัวสีขาวนุ่มมือ แล้วเดินเข้าห้องน้ำ ซึ่งห้องนอนของเธอมีห้องน้ำอยู่ในห้องนอน แต่ห้องเล็กที่พัฒนาพักต้องใช้ห้องน้ำด้านนอก ตรงส่วนห้องรับแขก โสรยาอาบน้ำไม่นานนัก ก็ออกมาแต่งตัวแต่งหน้า ทำผมอยู่หน้ากระจก ก่อนจะหิ้วกระเป๋าถือออกมาจากห้องนอน แล้วเธอก็ต้องสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงเปิดประตูห้องน้ำ หญิงสาวหันขวับไปมอง ก็จะยืนทื่ออยู่อย่างนั้น เมื่อเห็นชายหนุ่มร่วมห้องออกมาจากห้องน้ำ แม้จะอยู่ในชุดคลุมสีขาวที่ปกปิดมิดชิด แต่รูปร่างของเขาก็ยังทำให้เธอใจสั่นขึ้นมาได้ ไหนจะทรงผมเปียกชื้นที่เพิ่งสระผมมาใหม่ๆ ใบหน้าที่ดูสดชื่นผ่องใส ทำให้เขาดูเซ็กซี่อย่างน่าประหลาด แต่งตัวเสร็จแล้วเหรอ เร็วจัง พัฒนาเอ่ยทักเมื่อเห็นเธอสดใสอยู่ในชุดสีส้มสด ขับผิวพรรณให้ขาวผุดผ่อง ใบหน้าเนียนใสหลังแต่งหน้าเสร็จใหม่ๆ กระจ่างตาน่ามอง ค่ะ งั้นฉันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวสิ วันนี้ผมไม่มีสอน อยู่ออฟฟิศทั้งวันไปพร้อมกันดีกว่า ตอนเย็นจะได้กลับพร้อมกันด้วย จะดีเหรอคะ ดีสิ ไปด้วยกันประหยัดน้ำมัน ถือเป็นการช่วยชาติอีกทางหนึ่งด้วย โอเคนะ รอผม10 นาที อ้างชาติบ้านเมืองจบ ก็ผลุบเข้าห้องนอน เพียงไม่นานเขาก็ออกมาในชุดทำงาน ที่ผมเผ้าเซ็ตทรงเรียบร้อยแล้ว ใบหน้าหล่อเหลาเหมือนกับวันแรกที่เจอในสนามบิน พัฒนาก้าวเท้ายาวๆไปเปิดประตูห้อง โดยมีหญิงสาวเดินตามหลัง พอปิดประตูลง ก็เห็นภัทรธรเดินสวนมาด้วยท่าทางอิดโรย เพิ่งกลับมาเหรอพัฒ พัฒนาเอ่ยถาม เพิ่งออกเวรเมื่อกี้ จะไปทำงานแล้วเหรอ ใช่ งั้นพักผ่อนเถอะ ฉันไปทำงานก่อน นายแพทย์หนุ่มพยักหน้าก่อนจะหันไปทางโสรยา อรุณสวัสดิ์ครับคุณโซ่ ภัทรธรเอ่ยทัก เพราะรู้จักเธอแล้วในงานแต่งงานของเพื่อน ที่ตัวเองไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว ค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณหมอ หญิงสาวยิ้มแย่ให้ด้วยความรู้สึกประดักประเดิด ราวกับว่าเธอกำลังแย่งคนรักของเขาอยู่ ภัทรธรหันไปเปิดประตูห้อง ก็จะหันไปมองสามีภรรยา ที่เดินเคียงคู่กันไป เขาเพิ่งเข้าใจทฤษฎีโลกกลมได้ลึกซึ้งก็วันนี้เอง ที่เพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามห้องของเขา ซึ่งเขาเห็นมานาน แต่ไม่เคยพูดคุยกัน กลายมาเป็นอดีตคนที่เพื่อนแอบรัก แถมยังเป็นพนักงานของบริษัทเพื่อน แล้วก็ถึงขั้นจับพลัดจับผลูได้แต่งงานกันอีก รถยุโรปสีบรอนซ์เงินคันใหญ่ เคลื่อนมาจอดยังลานจอดรถของอาคารสำนักงาน ที่ร่มรื่นไปด้วยแมกไม้รายรอบ โสรยาเงยหน้าขึ้นไปมองบนชั้นสองของอาคาร ก่อนจะเปิดประตูรถ นึกขันในใจเมื่อเห็นสายตาซอกแซกของพนักงานหลายคนที่แอบดูอยู่ที่หน้าต่าง และเมื่อวานนี้ก็คราวหนึ่งแล้วที่บรรดากลุ่มตาสับปะรดเหล่านั้นทำหน้าผิดหวังอย่างมากที่เธอนั่งแท็กซี่มาเพียงลำพัง แทนที่จะมาพร้อมกับประธานหนุ่มรูปหล่อที่เพิ่งแต่งงานด้วย โชคดีที่เมื่อวานงานยุ่งมาก จึงแทบไม่มีเวลาพัก อาหารก็สั่งจากข้างนอกให้มาส่งในห้องทำงาน ทำให้ไม่ต้องลำบากใจกับความอยากรู้อยากเห็นของคนเหล่านั้น รวมทั้งวิการดาคู่ปรับของเธอก็ลาป่วย จึงไม่ต้องตอบคำถาม รวมทั้งรับฟังคำกระแนะกระแหนต่างๆ โสรยาก้าวเดินเคียงคู่ไปกับพัฒนา ท่ามกลางสายตาของพนักงาน เธอรู้สึกขัดเขินขึ้นมาทันที เมื่อกลายเป็นจุดสนใจ แต่คนที่เดินด้วยกัน กลับเดินตัวตรงเหมือนไม่ยี่หระต่อสายตาสอดรู้เหล่านั้น อีก3 ชั่วโมงเจอกันนะ เขาโน้มตัวลงมากระซิบ เมื่อถึงหน้าห้องฝ่ายการตลาด เจอทำไมคะ เสียงถามกลับเบาเท่าที่พอได้ยินกันสองคน เขาก็ตอบกลับด้วยเสียงระดับเดียวกัน ก็กินข้าวเที่ยงด้วยกันไง ตอนนี้คุณเป็นภรรยาผมจำไว้ นิ้วชี้จิ้มลงบนหน้าผากอย่างหยอกเย้า พร้อมกับส่งรอยยิ้มหวานฉ่ำมาให้ ก็จะเดินตัวตรงไปยังห้องของตัวเอง ปล่อยให้คนที่ยืนอยู่ใจสั่นหวั่นไหว บ้า กินยาผิดหรือไง มือเรียวเผลอลูบแก้มที่จู่ๆก็ร้อนเผา ก่อนผลักบานประตูห้องทำงาน แต่ต้องชะงักเมื่อได้ยินเสียงคู่ปรับดังมาแต่ไกล สวัสดีค่ะ พี่โสรยา กลับมาทำงานแล้วเหรอ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่ได้แต่งงาน ขอโทษจริงๆ ที่วิไม่ได้ไปร่วมงานด้วย วิการดาทำเสียงอ่อนเสียงหวาน โสรยาจึงตอบไปด้วยน้ำเสียงแบบเดียวกัน ไม่เป็นไรหรอกค่ะน้องวิการดา แค่ใส่ซองมาให้ พี่ก็เกรงใจจะแย่อยู่แล้ว ถ้าน้องวิการดามีโอกาสได้แต่งงาน พี่จะใส่ซองคืนให้เป็น2 เท่าเลย รีบๆแต่งนะคะ เดี๋ยวจะมีลูกไม่ทันใช้ พี่ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ งานยุ่งยุ่ง โสรยาผลุบเข้าห้องทำงานไป ในขณะคนที่ยืนอยู่ข้างหลังเบะปากใส่อย่างขุ่นเคือง กับถ้อยคำหวานฉ่ำแต่เชื่อดเฉือนใจนั้น พยองไปเถอะ ถึงคราวฉันบ้างจะรู้สึก ดวงตาคู่สวยชนประกายกล้าว ก่อนจะเดินผละไป ขณะที่พัฒนากับโสรยาเดินออกไปรับประทานอาหารกลางวันที่ร้านประจำด้วยกัน พนักงานหญิงวัยกลางคน ซึ่งอยู่รวมกับพนักงานอื่นๆอีกหลายคนบริเวณประตูทางออกสำนักงานก็เอ่ยทัก ท่านประธานคะ คุณโซ่คะ พวกเราขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณครับ ชายหนุ่มหยุดเดินแล้วหันไปตอบ พี่โซ่ พวกเราขอโทษด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ไปร่วมงาน เสียดายจังค่ะ จัดไกลไปหน่อย พนักงานสาวอีกคนหนึ่งเอ่ยกับโสรยา พัฒนาจึงแทรกขึ้นว่า เอาเป็นว่าวันเสาร์นี้ ผมจะจัดงานเลี้ยงให้กับทุกคนที่ไม่สะดวกไปร่วมงานแต่งงานของผมกับคุณโสรยาก็แล้วกันครับ ส่วนสถานที่จัดเลี้ยง ผมค่อยประกาศอีกที ถือเป็นการเลี้ยงขอบคุณที่ทุกคนร่วมมือร่วมใจกันทำงานด้วย พัฒนาเอ่ยด้วยท่าทางยิ้มแย้มแจ่มใส เย่ ท่านประธานใจดีจังเลย เสียงพนักงานปรบมือกันเกลียวกราว พัฒนายิ้มระรื่น ส่วนมือข้างขวาก็ถือโอกาสโอบไหล่คนที่ได้ชื่อว่าเป็นภรรยาไปด้วย เพื่อยืนยันว่าเขาทั้งคู่เป็นสามีภรรยากันแล้วจริงๆ พี่โซ่โชคดีจังเลยนะคะ ที่ได้แต่งงานกับท่านประธาน รู้ไหมคะ มีแต่คนอิจฉาตาร้อนกันเป็นแถวๆ จิราจันทร์พูดขึ้นด้วยรอยยิ้มล้อเลียน ขอบคุณค่ะ น้องจิราจันทร์ โสรยาเอ่ยตอบอ้อมแอม ทั้งที่อยากจะบ้าตายกับคำชื่นชมนั้น แต่งงานกับเกณฑ์เนี่ยโชคดีตายละ เสียงในความคิดของเธอตอบกลับไป หากแต่ใบหน้านั้น พยายามกลบเกลื่อนด้วยรอยยิ้มฝืดเฟือน งั้นผมกับคุณโสรยาขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับ พัฒนาเอ่ยกับกลุ่มพนักงานหลังจากพูดคุยกันครู่หนึ่ง ก่อนจะเอามือแตะแผ่นหลังภรรยา เจ้าแผนการด้วยท่าทีสุภาพ และเดินออกไปท่ามกลางสายตาของทุกคน ที่มองตามด้วยความรู้สึกหลากหลาย ทั้งชื่นชม ทั้งอิจฉา และมีความหมั่นไส้จากสายตาคู่หนึ่งปนมาด้วย หวานกันไปก่อนเถอะ วิการดาสะบัดหน้า แล้วหันหลังจากไป โสรยานั่งมองคนตรงข้ามที่คอยตักอาหารใส่จานให้ด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูก บรรยากาศการรับประทานอาหารเที่ยงของเขาและเธอไม่ได้แตกต่างจากก่อนแต่งงานมากนัก เขาคอยบริการเธอเหมือนกับเป็นคนรัก มันเป็นเพียงละครฉากหนึ่งเท่านั้นในความคิดของเธอ ซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะแสดงต่อไปอีกนานแค่ไหน แต่อย่างมากก็คงไม่เกิน1 ปีตามที่ตกลงกันไว้ วันนี้เธอหมดภาระหนี้สินไปแล้ว แต่กลับได้เกย์หนุ่มหล่อมาเป็นภาระแทนเสียอย่างนั้น หญิงสาวนึกย้อนในใจกับการวางแผนของตัวเองที่ไม่มั่นใจเสียแล้วว่าถูกหรือผิดกันแน่ เสียงสมาร์ทโฟนดังขึ้น โสรยาหยิบขึ้นมารับสาย โอเค ได้เลยพี่ 2 ทุ่มเจอกันร้านเดิมใช่ไหมคะ เธอพูดเพียงประโยคเดียวก็จะวางสายลงแล้วรับทานอาหารต่อ โดยไม่ได้สนใจคนที่ทำหน้าอยากรู้สักนิด ว่า2 ทุ่มที่พูดถึงนั้น เขาจะมีส่วนร่วมด้วยไหม จนกระทั่งมื้อเที่ยงจบลง หญิงสาวเรียกพนักงานมาเก็บเงิน ฉันเลี้ยงเองนะ ชดเชยที่เมื่อวานคุณเลี้ยงฉัน ว่าแล้วก็วางเงินลงในโฟลเดอร์สีดำสำหรับเก็บเงินให้พนักงานสาวที่รอรับอยู่ พร้อมกับบอกว่าไม่ต้องทอน อ้าว ไหนบอกว่ามื้อเย็นคุณจะทำเลี้ยงผมไง เขารีบแย้งขึ้น ฉันบอกที่ไหนว่าฉันจะเลี้ยงคุณ ฉันหมายถึงซื้อมาต่างหาก คุณตีความผิดแล้วล่ะ แต่พอดีตอนเย็นฉันมีนัด ก็เลยเลี้ยงตอนนี้เลยละกัน เธอรวบรัดตัดความแล้วหันไปคว้ากระเป๋าถือ เขาถอนใจเบาๆ ก่อนจะลุกขึ้นยืน แล้วเดินไปพร้อมกันเงียบๆ แล้ว เย็นนี้จะกลับด้วยกันหรือเปล่า เสียงทุ้มเอ่ยถาม กลับสิ ฉันต้องกลับไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนไป ตอบแล้ว รีบก้าวเท้ายาวๆ เพื่อถึงออฟฟิศเร็วๆ เสียงผิวปากออกมาจากห้องนอน ต้องหยุดลงเมื่อได้ยินเสียงกระทะกับตะหลิวกระทบกันอยู่ในครัว โสรยาเดินเข้าไปชะเง้อมองก่อนจะถาม ทำไมไม่สั่งร้านใต้คอนโดมากินล่ะ คุณจะได้ไม่ต้องเหนื่อยทำเอง ผมชอบกินอาหารที่ปรุงเอง สด ใหม่ สะอาด ตอบเสียงขรึม ก็ตามใจ งั้นฉันไปก่อนล่ะ ไม่กินด้วยกันก่อนเหรอ ถามพลางกวาดตามองการแต่งกายของคนรอบห้อง ตั้งแต่หัวจดเท้าและเท้าจดหัวอีกที เห็นว่าหญิงสาวแต่งกายแปลกตาไปจากเคยเห็น เธอสวมรองเท้าหนังสีดำ กางเกงยีนสีเข้ม เสื้อกล้ามสีขาว คลุมทับด้วยเสื้อยีนสีเดียวกับกางเกง ดูทะมัดทะแมง แต่งหน้าไม่จัดนัก แต่ดูน่ามอง ไม่ล่ะ ฉันให้เพื่อนสั่งอาหารไว้รอแล้ว ไปนะ หันมายิ้มให้และเดินแกว่งกุญแจรถออกไป ก่อนจะเปิดตู้ข้างชั้นวางโทรทัศน์ แล้วหยิบหมวกกันน็อกออกมา คุณจะเอาหมวกกันน็อกไปไหนน่ะ เขาถามขึ้นอย่างแปลกใจ ฉันจะซิ่งมอเตอร์ไซค์ไป ช่วงหัวค่ำรถติด ว่าแล้วก็เดินอุ้มหมวกกันน็อก และแกว่งพวงกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ออกไปจากห้อง นี่คือตัวตนที่แท้จริงของเธอสินะ ชายหนุ่มคิดพลางยักไหล่ ก็จะสาละวนกับอาหารของตัวเองต่อไปค่ะจบบทที่ 12 แล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตามรับฟัง และที่หวังว่าทุกคนจะกลับมาฟังกันต่อไปนะคะ ในบทที่ 13 ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตอนต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ